ครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะแอปแดงแอปดำนะครับหรือว่า อ่าบ้านฟ้านะครับวันนี้ผม อ่ามีงานตรวจเช็คซ่อมนะครับมา แชร์ประสบการณ์กันอีกแล้วนะครับก็ ตัวนี้เป็นนะครับ รอกตาช้างนะครับต้องบอกว่า ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซี ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ Make in Japan นะครับ ตรงนี้เขียนว่าโอซาก้านะครับนี่ ปึ๊บนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับสลักเขา เป็นถ้วยๆอย่างนี้นะครับ อ่ะเราออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเปิดดูนะครับนี่ ดู เดี๋ยวจะเช็ดจาระบีออกดูนะครับ นะครับหลังจากที่เรานะครับพิจารณาฝั่งนี้นะครับ มันไม่สามารถถอดได้นะครับเนี่ยถอดออกไม่ได้นะครับ ถอดออกไม่ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะจะลองนะครับกลับแล้วลองไปถอด ลองไปถอดชุดนู้นดูก่อนนะครับเผื่อมันต้องเอาเพลาเล็กนี่ออกก่อนนะครับ เพลาใหญ่ นี่ครับ เออรุ่นนี้นะครับ จานเป็นร่องด้วยนะครับเนาะนี่นะครับ จานไม่ได้แตกนะครับแต่จานเป็นร่องนะครับ ไม่รู้ทำร่องจานมาทำไมนะครับนี่ นะนะครับ แล้วก็มีสลักนะครับสลัก ตรงนี้ปึ๊บ จากนั้นก็มีน็อตนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับเขาก็จะขันไม่ไว้ไม่ตึงมากนะครับเอาไว้ให้เราตั้งระยะได้นะครับ ตั้งระยะ ครับ จากนั้นตัวนี้นะครับเป็นแหวนแหวนเฟืองนะครับนี่แหวนเฟืองนะครับ อ่าสำคัญนะนะครับอย่าให้หายนะครับ มันจะมีทางด้านอ่ะทางด้านเรียบนะครับกับทางด้านนูนๆแบบนี้นะครับทางด้านนูนนี่ลงนะครับ จะต้องค่อยๆหมุนนะครับเพื่อยกออกมาออกมาพร้อมกันเพื่อให้มันได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เออซึ่งตัวตัวนี้เพิ่งเคยเห็นนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเจอนะครับ จานมีร่องนะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่เรานะครับถอดล้างหมดเลยครับผมถอดล้างหมดทุกชิ้นนะครับเราก็จะมาประกอบกันนะครับก็จะเริ่มจากโครงสร้างนะครับตัวชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นชิ้นหลักนะครับก็ให้ดูตรงนี้นะครับมีรอยเฝือก็จะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านใน เราก็จะใส่เพลากลางลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ โซ่กำลังนี่ไปก่อนนะครับตะขอทางด้านกำลังนี่นะครับอยู่ขวามือก่อนนะครับเวลาเราประกอบ ขวามือนะนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับใส่ตัวบังคับโซ่นะครับหรือว่าตัวอ่าเรียกเป็นตัวบังคับโซ่แล้วกันนะครับลงไปนะครับ แล้วก็อ่าเหล็ก เหล็กตัวนี้อ่าเป็นเหล็ก อ่าเหล็กตัวงอนะครับบังคับหลังอีกทีหนึ่งนะครับใส่ลงไปแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวอ่ากันโซ่นะครับเป็นตัวกันโซ่นะครับ เราก็ใส่ลงไป ก็จะได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับพิจารณา พิจารณานะครับให้ดูตรงนี้นะครับ มีการเสียดสีของโซ่นะครับอยู่ด้านในเราก็พลิกกลับมานะครับ พลิกกลับมาครับ ใส่ไปเลยนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้แล้วนะตรงนี้นะครับไปต่อกันที่เฟืองใหญ่ตัวนี้นะครับแล้วก็เฟืองกลางตัวเล็กนะครับห้าห้าแฉกนะครับ แล้วก็มาด้วยนะครับบนด้านข้างนะครับชิ้นใหญ่สองตัวนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วยังไงต่อครับตัวนี้นะครับเป็นตัวห้อยโซ่นั่นเองนะครับจับที่ดีนะครับจับที่ก่อนก็จะอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วนะครับเราก็เอาฝาตัวนี้มาเลยครับฝาตัวนี้มานะครับแล้วก็ฝาตัวนี้มาไว้ก่อนนี่แล้วก็มาใส่ตัวนี้ครับหรือใส่ทีหลังได้นะครับตัวนี้นะครับเราใส่จากตรงนู้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าสะดวกก็ใส่เลยนะครับเพื่อเราจะปิดฝาตัวนี้นะ พอเราปิดฝาตัวนี้เสร็จนะครับก็ใส่ตัวห้อยโซ่ต่อไปเราพลิกอีกทางหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งแล้วเราจะใส่สลักนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราปิดปิดก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับถ้าตัวนี้ไม่หลุดนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราพลิกก็ใส่ฝั่งก็ได้นะครับแต่สะดวก ขอให้ลงนะครับขอให้ลง อาจจะไม่ลงบูทนะครับมันมีบูทอยู่นะที่ฝาตัวนี้นะครับตรงนี้ ใส่น็อตเลยนะครับอย่าลืมนะมีแหวนสปริงด้วยนะครับ ปิดฝาไว้นะครับนะครับพอเราพลิกนะครับเราพลิกพลิกตัวนี้ปั๊บนะครับขอตัวนี้นะครับขอตัวนี้ ตะขอตัวนี้จะมาอยู่ซ้ายมือเราแล้วนะครับนี่ จะมาอยู่ซ้ายมือเราแล้วนะครับนี่ แบบนี้นะนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ตัว ตัวล็อกโซ่นะครับที่เป็นกิ๊บนะครับอ่าแต่เดี๋ยวเรานะครับไอ้ตัวนี้ที่เมื่อสักครู่นะครับที่หลุดนะครับเราพลิกแล้วใส่ฝั่งนี้ก็ได้ครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้เป็นไงนะครับเรามาพิจารณาดูก่อนสินะครับว่าติดอะไรหรือเปล่าถ้าไม่ติดใส่กิ๊บเลยนะครับติดใส่กิ๊บเลยนะ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ ใส่กิ๊บไปแล้วครับอ่าต่อไปครับต่อไปก็ใส่ตัวครับใส่ก่อนนะพิจารณาดูปึ๊บใส่ตัวบังครับตัวบังตัวบังจานสาวครับใส่ตัวเป็นก้อนเป็นชุดบังคับเฟืองนะนี่ครับชิ้นนี้ครับเป็นชุดบังคับเฟืองนะครับแล้วต่อไปครับคลัตช์ เป็นฐานครับแล้วก็เป็นจานสับครับนี่ ต่อไปนะครับเป็นเบรกครับเบรกเราเรียกเราเรียกเบรกครับได้ครับสองตัวครับจากนั้นนะครับก็เป็นจานครับจานตัวนี้บอกว่าเพิ่งเจอแรกนะครับจานที่มี จานผ่าครับจานผ่านะ ลองดูสินะครับเดี๋ยวเราจะไปค่อยประกอบทีครับ จากนั้นครับก็เป็นเฟืองครับเฟืองก็น่าจะไว้สำหรับตั้งระยะครับตั้งระยะคือเวลาระยะเมื่อระยะระยะระยะไหนนะครับก็ให้มาตั้งที่เฟืองเนี่ยนะครับ นะนะครับ บางทีคลัตช์เราถูกใช้ไปแล้วมันเหลือมากเหลือน้อยนะครับ ที่คลัตช์ใหม่อาจจะตัวนี้อาจจะเป็นตัวตั้งนะครับอาจจะเป็นตัวตั้งนะน่าจะ อ่าจากนั้นนะครับอย่าลืมนะครับโซ่สาวนะครับโซ่สาว ซึ่งตรงนี้ผมผมอ่าไม่แน่ใจว่าเขามีไว้ทำอะไรเนาะเนาะ เนี่ยเขามีไว้ เอาไว้เอาไว้ยกโซ่ออกหรือเปล่าไม่รู้นะเนาะ อ่ะสุดท้ายเราก็ เลย อ่ะนะครับ หลังจากที่เรานะครับรื้อล้างนะครับ ก็ตรวจเช็คระบบนะครับ แล้วก็ประกอบกันไปนะครับ เราก็มาลอง อันนี้เป็นการเทสทดสอบเบื้องต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาไปลองยกหนักอีกทีนะครับ แต่อันนี้นะครับ รอกสาวนะครับ ระบบ เฟืองดีนะครับ เบรกดีคลัตช์ดีคือจบแล้วนะครับ เบรกดีคลัตช์ดีโซ่ดีคือจบนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างทูนวินเทจนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะมาทำนะครับคอนเทนต์ นะครับงานซ่อมดีๆกันแบบนี้อีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างทูนวินเทจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ